สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาวตุ้มจะพามาชมดอกไม้ ที่ ทุ่งหญ้าเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดอกไม้ ป่าขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็มีสีสันสวยงามนะคะ ดูสิคะ สีชมพู กลีบบัว เขาจะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ ไม่กระจายไปทั่วทุ่งนะคะ ส่วนดอกนี้ก็จะเป็นกระเปาะ เหมือนกับโคมไฟบ้านเรา นะคะ ซึ่งถ้าเราดูเวลาเขาเล่นลมเนี่ย สวยงามมาก คือต้องมนต์น่ะ ถ้าใครมาเจอมาพบเนี่ย นั่งเฝ้าอยู่ได้ทั้งวัน ต้องมนต์ ต้องมนตราด้วย นะคะ ก็อย่างที่ให้ดู อย่างที่ถ่ายมาให้ดูนะคะ เวลาลมมาเนี่ย เขาจะฟื้ไปทางซ้ายทีขวาที รถไฟมาแล้ว ถึงเวลาต้อง จากกันแล้วนะคะ